สวัสดีครับ วันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ มาทำเมนู ที่เรียกว่า ร้อยๆของบ้านๆนะครับ สำหรับ สมาชิกที่ชื่นชอบไส้เนื้อครับ วันนี้ก็จะมาต้มส้มม่วงนะครับ กระดูกเนื้อ ของวัวครับนะครับ สมาชิกคนไหนบางคนที่ชอบ ดูดนะครับพอได้ยินเนื้อชอบดูด บางคนชอบกรดบางคนชอบเคี้ยวบางคนชอบกินนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะ ชอบในรูปแบบไหนครับมาเลยวัตถุดิบวันนี้ครับ
นี่ครับ เนื้อวัวครับ มันทุบนะครับผมมันทุบๆเลย นี่ตั้งเนื้อ ตั้งโดก เครื่องในน้อยๆนะครับประมาณ1 กิโล นะครับ1 กิโลครับต่อมาคือ หอมเทียมครับนะครับหอมเทียม ใส่เข้าไปครับ ในตัวนึงที่ขาดไม่ได้คือหัว ไคร้นะครับตะไคร้นะเพราะว่า เพื่อดับกลิ่นนะครับดับกลิ่น และนี่ก็คือจุดไข่แม็กครับ สมวงครับสมวงนะครับแล้วก็เกลือแล้วก็ส้มเค้กน้อยๆนะครับเดี๋ยวมาแลกครับวิธีการเป็นจนฝึกครับตอนนี้ก็กอค่อย แดงช้านะครับป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก นี่ขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับสำหรับการต้มส้มม่วงวันนี้ครับก็คือก่อไฟครับ พอผมก็ไม่ได้จบ การก่อไฟโดยตรงก็ตั้งทานก่อนนะครับตั้งทานบางคนก็ จีบหน้าบางคนก็จีบความจีบไม้นะครับอันนี้คือเราตั้งทานธรรมดานะครับ สำหรับเนื้อวัวนะครับบางคนเนี่ยก็จะมี สูตรต่างๆกันนะครับบางคนก็เอาไปคั่วเอาไปพัดกับหัวหอมหัวเทียมก่อนนะครับบางคนก็ เอาไปพัดกับไคร้ก่อนนะครับก็เลยแต่สูตรการรุ่นมันนะครับแต่ของผมเนี่ยคือตั้งทาก่อนนะครับ เห็นนะครับตอนนี้น้ำเดือดแล้วใส่ลูกนี้ไปก่อน หัวเทียม ตอนนี้แค่ทาได้ครับ ใส่เข้าไป ดูก่อนนะครับ ตามด้วยเนื้อ ใส่เข้าไป เครื่องในมาทีหลังนะครับเครื่องในมันชุกเร็ว ตีแปนนี่เลย ใส่ไปก่อนนะครับ จาดเนื้อมันครับแดงแปรบนะครับ หัวเท้ากับหัวเท้า เสร็จแล้วคว้าไว้ก่อนครับ ปิดคว้าเคี่ยวไว้ก่อนนะครับ สักชั่วโมง2 ชั่วโมงครับนะ สักชั่วโมงจะเติมน้ำไปเรื่อยๆครับในระหว่างที่ เรา ตั้งไฟนะครับมันจะมีเปลือกฟองนะครับ เราตักออก นะครับ ฟองนี้เราตักออก เพราะว่าฟองนี้มัน จะทำให้มีกลิ่นนะครับ ตักออก ก่อนนะครับ ตักออก ตักออกให้ ครับ เนื้อเราก็ได้ปรุงแหลกแล้วนะครับ หลายคนอาจจะ ปรุงไม่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสำหรับที่นี่นะครับ ก็คือใส่ยอดม่วงเข้าไปเลยนะครับ ใส่ยอดม่วงมาตั้งแต่ปรุงแรกครับ พอใส่ยอดม่วงเสร็จนะครับ ความเปรี้ยว ยอดม่วงเนี่ยครับ มันจะเข้าอยู่ในเนื้อ แต่มันจะทำให้รสชาติของ เนื้อนะครับ กลมกล่อม อูมามินะครับ ใส่ต้มแขกน้อยๆ กันนะครับ นะครับ เราใส่เลยครับ นี่ครับ เกลือเราค่อยใส่นะครับ ถ้าเราใส่เกลือก่อนเดี๋ยวมันเค็มไปก่อนแล้วครับ เกลือเราค่อยใส่ เนี่ย เคี่ยวไปเนี่ยก่อนนะครับ สักชั่วโมงนะครับ นี่ตี 3 โอ้ย ตี 4 นะครับ ว่าได้กิน เคี่ยวน้ำสักสามหนครับ เทน้ำเข้าไปนะ เอาไว้ก่อน นี่ นะครับ แล้วก็รอให้น้ำแห้ง เติมสักสามหนก่อนครับ ซึ่งเราค่อยมาชิมกันทีเดียวเลยครับนะ อันนี้ผ่านมาชั่วโมงพอดี ขั้นตอนต่อไปครับ สุดท้ายเนี่ย เราจะมาปรุงกับเกลือนะครับ ใส่เกลือลงไปครับ แล้วก็กวนนะครับ กวน กวนนะครับ กวน นี่นะครับ นี่นะครับ ไอ้ยะ กวนนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาตินะครับ ว่าเป็นพันพรือนะครับ ชิมกันเลยนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นพันพรือนะครับ ไอ้ยะ หอมคลุ้งเลยครับตอนนี้ครับ โอ้ นี่ว่านะครับนะ นี่นะ น้ำพริกครับ น้ำพริก นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ อร่อยแรงครับ สดน้ำพริกครับ ไอ้ยะ ได้แรงอกครับ สุดยอดครับ ต้มส้มม่วงวันนี้ครับ สายเนื้อจริงๆ ครับ สวัสดีครับ